คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนมาดูวิธีการนะคะ แก้ไขตัว format นะคะที่ตัวเลขที่มันอยู่ในรูปของ text ให้เป็น format ของ number ที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งการที่ format ของตัวเลขมันอยู่ผิดแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดผลเสียได้หลายอย่างเนาะอย่างเช่นอันนี้นะคะ ผลรวมของข้อมูล 2 อันนี้จริงๆมันเซตข้อมูลเดียวกัน มันควรจะได้ผลรวมเท่ากันเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะ ข้อมูลบางช่องมันเป็น text ค่ะ มันก็เลยไม่ได้ถูกเอามารวมใน total ของเราด้วยเนาะ วิธีการ detect นะคะว่าตัวไหนมันเป็นตัว number แต่ว่ามันอยู่ใน format text บ้างก็ง่ายมากค่ะ ถ้าเราเห็นนะคะตัวสามเหลี่ยมสีเขียวตรงช่องแบบนี้นะคะ ก็ชัวร์ได้เลยว่ามันอยู่ในรูปแบบของ text เนาะหรือว่าถ้าเราคลิกเข้าไปตรงช่องนั้นนะคะ เรามาดูตรงนี้นะคะ มันก็จะโชว์เป็น text ค่ะ ถ้าเกิดตัวที่เป็นตัวเลขค่ะส่วนมากมันจะอยู่ใน format ที่เขียน general อย่างนี้เนาะหรือว่าอยู่ใน format ที่เขียนว่า number ค่ะ นอกจากสูตรพวก sum อะไรอย่างนี้จะผิดแล้วนะคะ ของ vlookup ก็ไม่สามารถใช้ได้เนาะอย่างนี้นะคะ ช่อง number 4 อันนี้เห็นไหมเอ่ย ตัวโค้ดนะคะ มันก็ควรจะโชว์เป็น D เนาะแต่มันดันขึ้นเป็น error แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันหาไม่เจอเนื่องจากตัว format มันอยู่ผิดนั่นเองค่ะ วิธีการแก้ไขนะก็มีหลายวิธีค่ะง่ายมากเลย ก็คืออย่างที่1นะคะ สมมติเราต้องการจะแก้ไขตัวนี้ก็คือให้ไปคลิกนะคะ ตรงเครื่องหมายตกใจสามเหลี่ยมด้านซ้ายมือนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มากดตรง convert to number ค่ะนี่ ตัวสามเหลี่ยมสีเขียวก็จะหายไปแล้ว แล้วตอนนี้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น number ให้เรียบร้อยค่ะ ตัว sum ของเราก็เลยเพิ่มมากขึ้นเนาะ ถ้าเรานะคะมี error หลาย ๆ อันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมากดแปลงทีละอันนะคะ สามารถคลุมทั้งหมดแล้วแปลงทีเดียวได้ค่ะ trick อย่างเดียวที่ต้องรู้ก็คือเวลาเราคลุมนะคะ เราห้ามคลุมเริ่มจากข้อมูลที่เป็นตัวถูกต้องเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนี้นะคะ ตัวสามเหลี่ยมสีเหลืองที่อยู่ด้านซ้ายมือมันจะไม่ขึ้นมาโชว์ แล้วเราก็ไม่สามารถกดแปลงได้ค่ะ เราแค่ต้องเริ่มคลุมจากตัวที่เป็น error แบบนี้นะคะ จะคลุมเลยตัว error สุดท้าย หรือว่าจะถึง error สุดท้ายก็ไม่ได้มีผลอะไรค่ะ ขอแค่เริ่มคลุมจากตัวที่มีปัญหาค่ะ แล้วตัวสามเหลี่ยมสีเหลืองมันก็จะมีให้เรากดแหละ เราก็สามารถกดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็ convert to number ได้เลยแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย ตัวผลรวมถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ตัว vlookup ก็หาเจอค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่เราแก้ไขได้นะก็คือคลุมข้อมูลแบบนี้เหมือนกันนะคะ ขึ้นไปตรงแท็บ Data ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดตัว text to column แล้วก็กด finish ได้เลยนะคะ นี่ก็จะแปลงข้อมูลทั้งหมดนะคะเป็น number แหละ ถ้าใครนะคะชอบที่จะใช้เป็น keyboard shortcut เนาะก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัว keyboard shortcut ก็คือ alternate D E แล้วก็ F ได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นตัว shortcut ของ text to column เมื่อกี้นะคะ หรือใครอยากจะแปลงตัวพวกนี้โดยใช้สูตรก็ได้เหมือนกันนะคะ คือเท่ากับนะคะ value แล้วก็ไปคลิกที่ช่องนั้นนะคะ กด enter เราสามารถ double click หรือว่าลากสูตรลงมาได้เลยแบบนี้ค่ะ หลายครั้งนะคะ เวลาเราแปลงข้อมูลมาอยู่ในคอลัมน์อื่นแบบนี้เนาะเราไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จริงๆ เราต้องการจะให้ข้อมูลที่อยู่ในตารางนี้พอเราแต่งทั้งใส่สี หรือว่าจัดรูปแบบไปแล้วนะคะ ก็ถ้าจะเอาไป replace นะคะ ก็trick ง่ายๆ คือให้เรากด Ctrl C นะคะ แต่ตอนเอามาวางนะคะ ห้ามกด Ctrl V เฉยๆ ให้คลิกขวานะคะแล้วมากด paste เป็นตัวเลข 1 2 3 ตรงนี้ค่ะ มันจะ paste เป็น value เนาะหรือใครจะกดตัว paste special แล้วมาคลิก value โอเค แบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะเอามา replace นะคะ ในรูปแบบที่ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดใครนะ แค่กด Ctrl C ธรรมดาแล้วเอา Ctrl V มาวางเนาะ มันก็จะเอามาทั้ง format ที่เราไม่อยากได้นะคะ ก็เป็น trick เล็กๆค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้นะคะ คือเอาตัวเซตข้อมูลเมื่อกี้ของเรานะคะ มาคูณ 1 หรือบวก 0 นะคะ ก็คือเทคนิคก็คือแค่ต้องการทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปแบบของ calculation แต่ว่าตัวเลขไม่เปลี่ยนไปนั่นเองค่ะดับเบิลคลิกสูตรลงมาได้เลยนี่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเราสามารถกด Ctrl C นะคะแล้วก็มาวางเป็น number ได้เลยแบบนี้ค่ะ หลายคนนะคะอาจจะคิดว่าถ้างั้นวิธีการแก้ไขที่ง่ายที่สุดทำไมถึงไม่คลุมทั้งหมดนี้ เข้าไปตรงแท็บ Home นะคะแล้วเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ล่ะ ซึ่งจริงๆทำได้เหมือนกันนะคะ สมมุติทั้งหมดนี้เราต้องการจะเปลี่ยนเป็น number กดคลิกเข้าไปนี่ มันเหมือนจะเป็น number แล้วถูกไหมคะ สมมติถ้าเรามากดช่องนี้ มันก็โชว์ให้เห็นเป็น number ค่ะ แต่ทำไมสูตรเราก็ยังผิดอยู่ เนื่องจากถ้าเราแก้ไขแบบนี้นะคะ เราจำเป็นต้องกดดับเบิลคลิกเข้าไปแต่ละเซลล์นะคะ เพื่อไปเหมือน activate ช่องนั้นเนาะ มันก็จะถูกต้องค่ะ แต่ว่ามันจะเสียเวลามากกว่าเยอะเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าใครต้องการจะแปลงข้อมูลแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ต้องมานั่งกดนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปแต่ละเซลล์เพื่อให้ Excel มันเข้าใจว่าเราเปลี่ยนตัว format ตรงนี้ค่ะ ก็ถ้าแนะนำนะคะ ก็ใช้วิธีที่บอกไปก่อนหน้านี้จะรวดเร็วกว่าค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะคะ